แล้วยิงฟรี
ไอ้เหี้ยกูตาย ไอ้เหี้ยกูตาย
น็อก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 ตัวที่ยิงเพื่อน เฮ้ยอย่างโกงเลยว่ะทุกคนเจโรยโฟนแม่งอย่างสุดผมบอกเลย ข้างบนบ้าน
สี่ดึงมาดิ
เฮ้ยอยากเอาว่ะ ตาย
เติม ยู ซี คิดถึง GasTopUp เติมถูกเติมคุ้มเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่องทางการติดต่อแฟนเพจและ line แอด GasTopUp อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอกันนะ ตอนนี้นะครับทาง GasTopUp ก็ได้มีโปรโมชั่น ยู ซี ยิ่งเติมมากยิ่งคุ้มมาก และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกเพียบ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิป
เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนี่ครับ ก็ช่วงนี้เป็นไงกันบ้างครับผมหนาวไหม ช่วงนี้หนาวไหม ที่บ้านผมนี่อย่างกับแบบซ้อมตกนรกอะไรเงี้ย มันกดเดินยังไงอะเพื่อนเกมเนี่ย
กูตายเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ใช่ไหม
ผมก็
ใช่กด W ป่ะ
ลองเล่นไปอย่างนั้นแหละ
มันกด W ป่ะเพื่อน กดเดินอะ วิ่งก็กดชิปอะไรเงี้ย
บ้า แหลกว่ะเฮียครับแม่ง ร้อน
ตาทิมเลยทิมเลยตาทิมเลยตาทิมเลย
อืม ไม่รถมันมาเติมอีกคันหนึ่งเพื่อน
เออมันเต็มหลังเต็ม
เห็นปะ มาเติมอีกคันหนึ่งเห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
แล้วยิงฟรี
ไอ้เหี้ยกูตาย ไอ้เหี้ยกูตาย
น็อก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 ตัวที่ยิงเพื่อน เฮ้ยอย่างโกงเลยว่ะทุกคนเจโรยโฟนแม่งอย่างสุดผมบอกเลย ข้างบนบ้าน
สี่ดึงมาดิ
เฮ้ยอยากเอาว่ะ
เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
หลังเพื่อนไม่มี
อ๋อโอเคโอเค
อยากเอาอ่ะทุกคน
ตายละ
สุดจริง
เว้ย หมดยังวะเหี้ย ขึ้นดิ
อ้าวไอตัวที่กูยิงนกไปไหนวะ
เจ็บนะครับทุกคนนะผมว่าเอาเลยดีกว่านะครับ ไปชิดเนินตรงนี้ดีกว่าเพราะว่ายิงน็อกไปก็ทำอะไรไม่ได้นี่ครับ
อ้าวทำไมกูไม่ได้คิววะ
ตาม
เขายิงผมนะ
พอแล้วติดกันแน่ๆ
เพื่อนชิดปะเพื่อนยัง
ต้นหัว
ได้นกหนึ่งนกหนึ่งนกหนึ่งขึ้นไป ครับ
น็อกสองน็อกสองขึ้นไปเลยเพื่อน น็อกสองแล้วน็อกสองแล้ว
ตายหมดแล้วเพื่อน
น็อกสองแล้ว
ตายหมดแล้วใจเย็น
หมดแล้วเหรอ
เอ <laughs> มันขี่ไปทางไหนเพื่อน
อ่า airdrop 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 ก็มีอีกคนหนึ่งนะ ได้ยินเสียงมันวิ่ง
อ่ะ
เสียงมันหลุด
เดี๋ยวหูฟังเป็นที่ไหนนะ
ปล่อยเลย
นี่ไง
ไหนวะ
เฮ้ยตรงหลังไอ้ดอกเอ้ย
I need consumables.
เอ้ย
ไม่ซ้ำ
โหมันนอนอยู่เนี่ยนอนยิงดิ เฮ้ย
โอ้ใช่ ก็
เมื่อกี้
ชะลอรถให้ยิงแล้วไม่ยิง
กูบอกไม่เห็นมัน
ฉันบอกอยู่หลังไอ้ดอก
ไม่เห็นมีใครบอกเลย เมื่อกี้ผมไม่เห็นมีใครบอกเลยว่าอยู่หลังไอ้หรอก เพื่อน มาเลย
ไปสาม
ทำอะไรไม่มีไม่มี
ไปเลยก็ได้ฝั่งนู้นไป
ตามไป
เฮ้ยรถรถมา
เลยไปเลย สามคน ไม่เพื่อนนะ
โอ้ยิงไม่โดนเลย
เต็มที่เลย สัตว์
Watch out! Watch out!
อืมตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว มาเติมอีกตัวหนึ่งนะ
ลงระเบิดนะ
น็อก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 ขวาตัวขวาน็อกนะ
Watch out!
ในบ้านตัว
ระวังระเบิดนะ
น็อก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 ตัวนึง
ในบ้านตัวหนึ่ง บ้าน
Watch out!
ขวา
โอ้ยกระตุกจังแล้ว
สวย มาแปะได้
จบเลย กู
Watch out!
เฮ้ยคนละที่เพื่อนมาผิด ตาย
เฮ้ยบักอะไรอ่ะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
โอ้โหบักโลว่าอยู่ยิงเป็นชุดไม่โดน งง
เฮ้ยกูเห็นแล้วอีกตัวนึงหลังหินเพื่อน
ตรงไหนเพื่อนมากหน่อย
หินซ้าย
Watch out!
โอเค
ที่จอด
อ้าวทำไมเป็นชุบไม่ได้วะ
มันหมดแล้วเพื่อน
มันหมดเวลาแล้ว
ต้องเคาะจากไหนก็ไม่รู้อะทุกคน
ไอ้เหี้ยกูทิ้งเบอร์
เพื่อนมาล็อกให้อยู่เนี่ย
ทิ้งยาให้เบอร์สี่อยู่เลยไอ้เหี้ยเอ้ย
อ๋อ
เห็นละ
ตรงนี้
ทิ้งยาให้เราจะลาก
ต้นไม้ขวานะครับ
ไม่มีใครปาทำให้ด้วย
น็อกน็อกน็อก
Marked a location. Location.
สวย เมื่อกี้เขาโยกเขาโยกเรา โยกหลอกผมด้วยทุกคน
ไอ้สัตว์มึงอยู่ไหนวะ อ่ะอยากไว้ผมก็มา
ต้าในสุดพี่มีเอดับอยู่ต้า
เฮ้ย
โอ้ยตุกอีกแล้ว รถมา
โอ้ยตัวอะไรกัดคอพอดีเลยแม่ง
โอ้โห
เสียดายว่ะทุกคน โอ้ยตัวอะไรมากัดคอนี่ข้ออ้าง คนเหลือเยอะมากครับเฮ้ย เฮ้ยใครยิงอะไรอะ
อืม
นี่ไหนเพื่อน ซ้าย
Watch out! Watch out!
โอ้ย
ตรงโล่อะเพื่อน
ผมเบื่อแล้วจบ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไอ้
Watch out! Watch out!
ตัวหนึ่งนะครับ ตายโอเค พลังใจโล iPhone น้องๆอย่างคม
Watch out!
ตอนซ้ายมีเพื่อน บนเขาตายแล้วบนเขาเคลียร์นะ
Watch out!
เฮ้ย
ไปไปหนึ่งไปไหม
คอนคอน ชิดคอนได้นะ
โอ้ยเหี้ยเมื่อกี้ตายฟรีเลยเหี้ย
เพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลย ไปไปเลยไปเลย โอเคนะวิ่ง
ไม่ได้เล่นเลยกูงุนงิดว่ะ
ปิ้งยาบ่
ให้ขวาขวาขวาเบอร์สามขวาเห็นป่ะตรงนั่นน่ะวิ่งมาแล้วยิงฟรีเลย
อืม
ข้างน้ำมันวิ่งมาละเข้าคอละ
ไม่เห็นว่ะเพื่อน เฮ้ย
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยมันวิ่งมาแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้มันวิ่งเข้ามาโล่งๆเลย
มีทันสังเกตเลยอ๋อตรงนี้ปะ
ฝั่งนั้นมี
โอ้ปะ
ใช่น่าจะใช่มันวิ่งมาตรงนั้นเลยเมื่อกี้
เฮ้ย
จอร์ดมีอยู่เหมือนกัน
อะไรนะ
จอร์ดมี
เอ้าทำไมบั๊กอะไรเงี้ย เที่ยว
ขึ้นเคยเล่นได้ปะวะ
เราเล่นตรงนี้ได้นะเพื่อน
เคน ขึ้นเคนได้
เราไม่จำเป็นต้องแบบดันก็ได้นะ
ขึ้นเคนได้ปะ
เออขึ้นเขียนได้ป่าววะเดี๋ยวดูก่อนน่าจะได้นะ
ต้องตั้งโล่ต้องต้อง
ดูให้หน่อยดิ
ต้องตั้งเอาไปขึ้น
มันต้องมีคนล็อกตัวคนหนึ่งอ่ะ
อืมล็อกล็อกหน่อยล็อกล็อกหน้าโกดังอ่ะ
Watch out! Watch out!
ขึ้นให้
ข้างกูดังเห็นป่ะไอ้ตรงไอ้ตรงโล่อะ
บนเคนมีเพื่อนบนเคนน็อกเพื่อนบนเคนน็อกบนเคนน็อก
Watch out! Watch out!
โอ้โหแม่งติดพอดีเลย
ตัวไหน
ในโกดังมีนะในโกดังมีนะ
อืม โอ้โหเอดับ น้ำแม่นด้วยนะ
ฝั่งนู้นอ่ะ
ขึ้นได้นะเพื่อนถ้ารีบขึ้นเอามาดึงกับผมได้นะ คนหนึ่ง รีบขึ้นดึงกับผมได้
ได้ได้ดึงเบอร์สามได้จ้ะ
ต้องรีบขึ้นนะห้ามชะงักอ่ะแล้วก็ล็อกโกดังไว้คนหนึ่ง แต่มันเดินมาชิดแล้วเดี๋ยว
ให้เบอร์สี่ล็อกด้วยเอ๊ะต้องให้เบอร์สี่ล็อกอ่ะเอ๊ะ
เออบสี เฮ้ยไปสี่กันเลยไปเลย ไปได้ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โห
โอ้โหไม่ได้ว่ะ
ขวามาโทษเพื่อน
หายละ
เอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปหน้าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าผมทำได้ผมก็จะมาทำให้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ